สวัสดีครับเกษตรกรทุกท่านครับนะครับ การทำกสิกรรมหรือการทำเกษตรให้ได้ ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็เริ่มจากอาหารทางใบที่ดี ปุ๋ยทางใบที่ดี ฮอร์โมนที่ดี ทุกอย่างดีหมดแต่จุดสุดท้ายข้อที่สำคัญที่สุดของการพ่นอาหารทางใบ รวมถึงการฉีดยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง ยาปราบศัตรูพืชทุกชนิด สำคัญที่ไหนครับสำคัญที่สารจับใบ สารจับใบเนี่ยเราพูดง่ายๆ คือสารเสริมประสิทธิภาพที่ทำให้ปุ๋ยยาฮอร์โมนที่ดีๆ แต่ละบริษัทนั่นแหละ เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สูงสุดคืออะไร 1. เวลาพ่นฉีดไปแล้ว 10 นาทีชั่วโมงหนึ่งฝนตก ความหมายคืออะไร มันก็โดนฝนสะล้างนะฮะ ปุ๋ยยายังไม่เข้าปากใบเลย เพราะพืชทุกชนิดมันจะมีปากใบครับ อย่างใบข้าวใบ ต้นลำไยทุเรียนพริกผักต่างๆเนี่ยปากใบมันมีเพื่ออะไร เพื่อพืชทุกชนิดเวลา ดูดซึมอาหารจากราก ดูดน้ำจากรากขึ้นมาปรุงอาหารที่ใบ เพราะใบคือโรงครัว ฉะนั้นเวลาฉีดพ่นปุ๊บนะฮะฝนตก ยาปุ๋ยยาไม่ดูดซึมเข้าปากใบ หมายความว่าพืชยังกินไม่ทันเลย ฉะนั้นก็คือความสูญเสียครับ ความสูญเสียของปุ๋ยยาที่เราไปซื้อมาไม่ว่าแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนดีๆ ปุ๋ยยาอะไรแล้วแต่ ต้องมีสารจับใบและดูดซึมเข้าผิวใบได้ดี มีการแผ่กระจายทางใบภายใน 1 ชั่วโมง วันนี้แนะนำเกษตรกรนะครับนะฮะตัว G-Stick นะครับเป็นสารดูดซึมและแผ่กระจาย ถือว่าเป็นสารเสริมประสิทธิภาพของปุ๋ยยาทุกชนิด นะครับ การฉีดอาหารทางใบทุกตัวนะฮะอัตราการใช้ของเราต่ำนะฮะ3-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร 1 ขวด ใช้ผสมน้ำได้เกือบ 4,000 ลิตร นะครับ1ขวด 1 ลิตรเนี่ยผสมน้ำได้ 4,000 ลิตรนะครับเราใช้น้ำแค่ 20 ลิตรเนี่ยนะฮะใส่ G-Stick เข้าไปแค่ 5 ซีซี 5 ซีซีจะเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยยาฮอร์โมนทุกอย่าง นะครับทำให้เข้าทางปากใบ แตะที่ผิวใบได้ดี เวลาเราเอาปุ๋ยน้ำผสมน้ำเปล่าเฉยๆ หรือสารจับใบถูกๆ แกลลอน 5 ลิตร 150 บาท ตกลิตรละ 30 บาท 40 บาท ไอ้ตรงนั้นไม่เหมาะเลย มันได้แค่ล้างผิวใบ แต่ไม่ได้ซึมเข้าปากใบ ฉะนั้นการใช้สารอาหารสารเสริมประสิทธิภาพทางใบที่ดี G-Stick ครับ นะฮะคุณภาพอันดับหนึ่งเราใช้วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศยุโรปนะครับ เวลาเราใช้นะฮะ5 ซีซีนะฮะย้ำนะฮะ5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สุดท้ายหลังจากที่เราผสมน้ำและใส่ปุ๋ยยาฮอร์โมนเข้าไป ตัวที่ใส่ตัวสุดท้ายก็คือสารจับใบคุณภาพนะฮะใช้แค่5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะฮะ มันจะทำให้อะไร เหมือนเวลาเราเอาน้ำเปล่าไปฉีดใส่ใบกล้วยใบบอนนะฮะน้ำก็จะวิ่งบนผิวใบเห็นไหมฮะนั่นคือการที่ ปุ๋ยยาฮอร์โมนไม่สามารถเข้าผิวใบได้เลย หรือเราเอาน้ำเปล่าไปฉีดใส่ลูกฟักนะฮะฉีดใส่ต้นไหน ผลไหนก็ไม่เข้า เพราะอะไร เพราะพืชมันมีผิวแว็กหรือไขมันในการป้องกัน แดดของตัวเขาเองในธรรมชาติ ใบของพืชทุกชนิดนะฮะจะมีนวลมีไข เพื่อป้องกันแดดก็เหมือน sunblock ของพืช ธรรมชาติของพืชสร้างด้วยตัวมันเอง อย่างใบกล้วยนะฮะมันจะมีใบแว็กมีเขาเรียกว่านวลไขมันนวลมันของมันนะเพื่อป้องกันศัตรูมัน นะฮะฉะนั้นเราเอาอาหารทางใบฉีดใส่ใบกล้วย ใบบอนนะฮะ ใบตองรวมถึงลูกฟักอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันไม่เข้าใบ ฉะนั้นเราจะให้พืชได้กินอาหารได้สมบูรณ์ที่สุด จุดสุดท้ายหัวใจสุดท้ายเลยจริงๆ ก็คือสารจับใบ จี-สติ๊กนะฮะช่วยหนึ่งปุ๋ยยาดูดซึมเข้าใบ แผ่กระจายติดใบทันทีที่พ่น ฉะนั้นคุณประโยชน์ของ G-Stick นะฮะใช้กับปุ๋ยยาฮอร์โมนทุกชนิดเลยยาหนอนยาแมลง อัตราการใช้ 5 ซีซีต่อน้ำ40 ลิตรนะครับแล้วท่านก็พ่นเลยครับ ปุ๋ยยาจะเข้าทางใบเดียวนั้น ลดการสูญเสีย พืชเจริญเติบโตได้ดี เพราะอะไร เพราะมันเข้าปากใบ ฉะนั้น G-Stick นะฮะไม่ว่าท่านจะทำพริกผักนะฮะข้าว อ้อย ยางมันข้าวโพด รวมถึงฉีดยากำจัดฆ่าหญ้า นะฮะบางทีเวลาเราพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วเนี่ยเราต้องการให้หญ้ามันตายดี ติดดี ก็ต้องใส่สารเสริมประสิทธิภาพ G-Stick เข้าไปนะครับอัตราการใช้แค่นั้นนะฮะ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ที่ผมเรียนย้ำเพราะอะไร ของดีมันไม่ต้องใช้เยอะฮะ ถ้าไปใช้เยอะๆกัน 20 ซีซี 30 ซีซีเนี่ยมันเป็นสารล้างใบเฉยๆแต่มันไม่ใช่สารจับใบและแผ่ซึมเข้าสู่ปากใบ นะฮะถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ว่ากลุ่มของอะตาซีนกลูโฟซิเนตนะฮะไกลโคเซตต่างๆ ท่านก็เอาน้ำเหมือนเดิมครับ น้ำ 20 ลิตร ใส่ยาฆ่าหญ้าเข้าไป100หรือ200 ซีซี 300 ซีซี แล้วแต่ตามสูตรของยาฆ่าหญ้าตัวนั้น ท่านอย่าลืมสารจับใบ G-Stick เข้าไปสัก 5 ซีซี มันจะทำให้ยาฆ่าหญ้า กำจัดหญ้าได้ดีเพราะอะไรมันดูดซึมเข้าปากใบ เพราะปากใบเจอดูดซึมยาฆ่าหญ้าเข้าไป หญ้าก็ตายดีนั่นคือโจทย์ นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆครับของบริษัท AAA นะครับนะฮะชื่อนี้คุณภาพส่งออกนะฮะ CMLV หลายๆประเทศรอบๆบ้านเรา รวมถึงในเมืองไทยนะฮะ G-Stick ใช้วัตถุดิบจากประเทศยุโรป แล้วก็วัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆ ในราคาที่เกษตรกรเอื้อมถึง